ความเป็นมา 5 คำถามเกี่ยวกับการใช้สื่อการสอน การสร้างความเข้มแข็งทางใจ สู่การเรียนรู้ด้วยตัวเอง Self Learning คำถามที่ 1 สื่อชุดนี้มีความเป็นมาอย่างไร สื่อการสอน การสร้างความเข้มแข็งทางใจ สู่การเรียนรู้ด้วยตัวเอง Self Learning ชุดนี้ ได้จากการรวบรวมความรู้ การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างเสริมความเข้มแข็งทางใจ โดยวิทยากร คือนายแพทย์ประเวช ตันติพิวัฒนสกุล ผู้ทรงคุณวุฒิกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งท่านได้จัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับบุคลากรสาธารณสุขในหลายโอกาส ภายในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม ยังมีข้อจำกัดในการเผยแพร่ความรู้ โดยการจัดฝึกอบรมเกี่ยวกับการสร้างความเข้มแข็งทางใจ กล่าวคือ สามารถเผยแพร่ความรู้ให้กับกลุ่มผู้เรียนในแต่ละครั้งจำนวนไม่มาก และต้องใช้ทรัพยากรสูงในการจัดฝึกอบรมเผยแพร่ความรู้ครั้งหนึ่งๆดังนั้นการจัดการความรู้ในรูปของวิดีทัศน์การอบรมให้เข้ารวมเป็นหมวดหมู่ มีการคัดแยกการสอนครั้งที่ดีที่สุด เพื่อรวมเป็นสื่อการสอน จึงเป็นทางออกในการเผยแพร่ความรู้ การสร้างความเข้มแข็งทางใจในวงกว้างและมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล การพัฒนาการสอนจึงมีความจำเป็นต้องประเมิน คัดแยก ตัดต่อ เพิ่มเติม และปรับปรุงสื่อต่างๆ เข้ารวมเป็นหมวดหมู่ เพื่อจัดทำสื่อการสอนที่สามารถให้บุคลากรสาธารณสุขได้ศึกษา ปฏิบัติ และเผยแพร่ความรู้ออกในวงกว้างอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อไป สื่อการสอนการสร้างความเข้มแข็งทางใจสู่การเรียนรู้ด้วยตัวเอง Self Learning ชุดนี้จัดทำสำหรับบุคลากรสาธารณสุข เพื่อใช้ในการเป็นวิทยากร จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้รับบริการที่ต้องการพัฒนาความสามารถในการปรับตัว และจัดการปัญหาชีวิตในลักษณะต่างๆ เช่น ผู้รับบริการโรคเรื้อรังที่มีปัญหาความเครียด ผู้ติดเชื้อ HIV ผู้รับบริการที่มีพฤติกรรมทำร้ายตัวเอง หรือมีความคิดฆ่าตัวตายเป็นต้น คำถามที่ 2 การสร้างความเข้มแข็งทางใจคืออะไร การสร้างความเข้มแข็งทางใจด้วยตัวเองมีที่มาจากประสบการณ์ตรงของอาจารย์หมอประเวช ตันติพิวัฒนสกุล ในการช่วยเหลือผู้ป่วยทำร้ายตัวเองซ้ำในพื้นที่อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ซึ่งผู้เขียนได้รับการติดต่อจากคุณพัชรี คำทิตา เพื่อให้คำแนะนำในการแก้ปัญหาจึงตัดสินใจไปดำเนินกิจกรรมกับผู้ป่วยเหล่านี้ในรูปของกลุ่มการเรียนรู้ จากการดำเนินกิจกรรมที่ผ่านมา พบว่ากลุ่มผู้ป่วยฆ่าตัวตายซ้ำในโรงพยาบาลชุมชนแม่ทานั้นแตกต่างจากผู้ป่วยทำร้ายตัวเองซ้ำในตำราวิชาการต่างประเทศ และที่พบในโรงพยาบาลขนาดใหญ่รวมทั้งโรงเรียนแพทย์ กล่าวคือไม่พบความผิดปกติทางจิต หรือปัญหาบุคลิกภาพที่รุนแรง ผู้ป่วยทุกคนเป็นชาวบ้านธรรมดาที่ประสบปัญหาเรื้อรังในชีวิตประจำวัน จนเกิดความท้อแท้ในชีวิต ส่วนสาเหตุที่กระตุ้นให้เกิดการทำร้ายตัวเอง มักเป็นปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งต่างๆ เช่น ปัญหาเรื่องการเงิน สามีติดเหล้า หรือมีหญิงอื่น ตลอดจนการพูดจาตำหนิต่อว่า เนื้อหาสำคัญในกิจกรรมทั้ง 12 กิจกรรมที่ปรากฏในวีดิทัศน์ชุดนี้ พัฒนาจากกรอบความคิดเรื่องความเข้มแข็งทางใจ ซึ่งประกอบไปด้วยองค์ประกอบสำคัญ 4 ประการอันได้แก่ 1. รู้จักตัวเอง ปรากฏเนื้อหาในบทที่ 1-4 2. จัดการชีวิตได้ ปรากฏในเนื้อหาบทที่ 5-9 3. มีสายสัมพันธ์เกื้อหนุน ปรากฏในบทที่ 10 4. มีจุดหมายในชีวิต ปรากฏในบทที่ 11-12 โดยอาจารย์หมอประเวศ ตันติพิวัฒนสกุล ได้ทำการพัฒนาคู่มือจัดกิจกรรม และได้ทดลองใช้ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ระหว่างปีงบประมาณ 2549 ต่อกับงบประมาณ 2550 ซึ่งผลจากการทดลองในระยะแรก พบว่าผู้ใช้ส่วนใหญ่เป็นพยาบาลจิตเวช ขณะที่บางส่วนเป็นพยาบาลฝ่ายกาย ที่ปฏิบัติงานตามหอผู้ป่วย ได้นำคู่มือไปใช้ในรูปแบบที่แตกต่าง ดังต่อไปนี้คือ 1. ทีมงานสุขภาพจิตนำไปใช้เป็นโปรแกรมในการอบรมเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานเพื่อช่วยจัดการความเครียดและป้องกันภาวะหมดไฟในการทำงาน 2. นำเนื้อหาบางส่วนไปใช้ในโปรแกรมการอบรมผู้ป่วย เพราะผู้ป่วยไม่สามารถเดินทางมาเข้าร่วมกิจกรรมได้ตลอดหลักสูตร 3. นำไปใช้ในส่วนหนึ่งของการปรึกษารายบุคคล โดยนำประเด็นต่างๆในคู่มือนี้ไปในกระบวนการช่วยเหลือผู้ป่วย พบว่าช่วยให้การปรึกษาได้ผลดียิ่งขึ้น 4. นำภาพและข้อความย่อไปอ่านเพื่อแก้ไขปัญหาของตัวเอง พบว่าทำให้วิเคราะห์เรื่องราวต่างๆได้ชัดเจนขึ้น เนื้อหาที่ปรากฏในคู่มือการสร้างเสริมความเข้มแข็งทางใจด้วยตัวเอง ปรากฏในไฟล์ CD ชื่อคู่มือจัดกิจกรรมการสร้างความเข้มแข็งทางใจสำหรับบุคลากรสาธารณสุข ได้ปรับปรุงจากความคิดเห็นของผู้ใช้และจากการเรียบเรียงเพิ่มเติมโดยผู้เขียนเพื่อให้เนื้อหาครอบคลุมตามกรอบแนวคิดเรื่องความเข้มแข็งทางใจทั้ง 4 องค์ประกอบ คำถามที่ 3 ใครคือผู้ใช้ บุคลากรสาธารณสุข ผู้ที่อยากเป็นวิทยากร คำถามที่ 4 วัตถุประสงค์ เพื่อให้บุคลากรสาธารณสุขมีสมรรถนะในการเป็นวิทยากรผู้ดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้การเสริมสร้างความเข้มแข็งทางใจให้กับผู้รับบริการ คำถามที่ 5 สื่อชุดนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง สื่อการสอนการสร้างความเข้มแข็งทางใจสู่การเรียนรู้ด้วยตัวเอง Self Learning ชุดนี้ประกอบด้วยสื่อการเรียนรู้ทั้งในรูปของ CD และ DVD จำนวน 13 แผ่น ซึ่งสามารถจำแนกสื่อการเรียนรู้ได้เป็น 2 ประเภทคือ ก.การสาธิตการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้วิธีการสอนที่หลากหลาย ใช้เกม บรรยาย บทบาทสมมุติ ให้ผู้เรียนมีประสบการณ์ตรงในการสวมบทบาทเป็นผู้รับบริการ และผู้สอนสาธิต การเป็นผู้ดำเนินการกลุ่ม การสอนแบบให้ผู้เรียนค้นพบความรู้ด้วยตัวเอง การเชื่อมโยงประสบการณ์ตรงของผู้เรียนกับสิ่งที่ได้เรียนรู้เป็นต้น จำนวน 12 แผ่น ซึ่งการเรียนรู้ประกอบด้วย 12 กิจกรรม DVD 1 แผ่น ต่อการสาธิตกิจกรรมการเรียนรู้จำนวน 1 กิจกรรม ซึ่งสามารถเปิดได้ในคอมพิวเตอร์ หรือเครื่องเล่น DVD ซึ่งจำเป็นต่อการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรสาธารณสุขในการเป็นผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีสมรรถนะในการเสริมสร้างความรู้และทักษะทางสุขภาพจิตที่จำเป็นต่อการพัฒนาความเข้มแข็งทางใจของผู้รับบริการ อันจะนำไปสู่ความสามารถในการจัดการกับปัญหาและวิกฤตในชีวิตได้ดียิ่งขึ้น ข.เอกสารประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประกอบด้วยแผ่นพลิก ซึ่งมีข้อความทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ท่านสามารถสั่งพิมพ์ หรือปริ้นแผ่นพลิกได้จาก CD ไฟล์แผ่นพลิก PDF ไฟล์ โดยแบ่งโฟลเดอร์แผ่นพลิกเป็นหน้า หมายถึงแผ่นพลิกด้านหน้า และหลัง หมายถึงแผ่นพลิกด้านหลัง โปรดสังเกตหมายเลขแผ่นพลิกด้านหน้าและด้านหลังให้ตรง เช่น 1 ถึง 1 ของโฟลเดอร์หน้า คู่กับ 1 ถึง 1 ของโฟลเดอร์หลัง เป็นต้น และใบความรู้สำหรับมอบให้กับผู้รับบริการ เพื่อใช้ในการทบทวนประสบการณ์ที่จำเป็นต่อการใช้ในแต่ละกิจกรรม ชื่อคู่มือจัดกิจกรรม การสร้างความเข้มแข็งทางใจสำหรับบุคลากรสาธารณสุข ปรากฏในซีดีในรูปของ PDF ไฟล์ รวมเป็นจำนวน 1 แผ่น สำหรับวีดิทัศน์ชุดนี้ใช้สำหรับเพื่อกระบวนการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความเข้มแข็งทางใจ จากการสาธิตการดำเนินกลุ่ม แล้วนำมาประยุกต์วิธีการแก้ปัญหา เพื่อมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาตนเอง ประเด็นสำคัญอยู่ที่การทบทวนแลกเปลี่ยนประสบการณ์ตรงกับผู้เรียนในวีดิทัศน์ร่วมกัน โดยผสมผสานกับเนื้อหาของบทเรียน และฝึกปฏิบัติในเรื่องที่ตรงกับปัญหาในชีวิตจริง เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาความเข้าใจ และมีวิธีการใหม่ๆ ในการจัดเรื่องราวต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น เนื่องจากวีดิทัศน์ชุดนี้สามารถนำไปใช้ประยุกต์ในการสร้างความเข้มแข็งทางใจได้หลายรูปแบบ และหลากหลายแนวทางในการพัฒนาตนเอง โดยยึดตามแนวกรอบความคิดทั้ง 4 องค์ประกอบความเข้มแข็งทางใจ ดังนั้นหากมีข้อคิดเห็นหรือคำแนะนำประการใด โปรดติดต่อผู้จัดทำได้ที่ dr.prawate@gmail.com